สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะมาพบกับช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้บัวก็พาเพื่อนๆนะคะมา ชมแปลงผักนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนไม่ตกนะคะ อากาศก็จะ ครึ้มๆไม่ร้อนมากนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมากำจัดวัชพืชนะคะที่ อยู่ใน แปลงผักของเรานะคะ ซึ่งที่บัวปลูกไว้ก็เป็น ผักที่ปลูกไว้กินนะคะ มันก็จะไม่เยอะนะคะ ใช้วิธีการปลูกแบบ ผสมสารรวมกันไปนะคะ ปลูกไว้ก็หลายๆอย่างรวมกัน แต่ว่าบางต้นนะคะ บางชนิดมันก็อาจจะไม่ได้ผลเต็มที่นะคะ ช่วงนี้ฝนตกลง ไม่เยอะนะคะ ก็จะได้ บรรยากาศที่ได้หายใจกันบ้างนะคะ ไม่เห็นก็จะเปียกฝนกันตลอดเวลานะคะ นี่ก็เป็นแตงกวาที่โบลงปลูกไว้นะ ตอนแรกก็ลงปลูกไว้1ถุงนะที่ซื้อมา เพราะว่าเราแค่ปลูกไว้กินนะคะ ก็ไม่ได้ปลูกเยอะมากมาย ปลูกไว้กินแล้วก็หลังจากนั้นก็ เราจะไม่ได้ใช้สารที่กำจัดแมลงนะคะ ตอนที่ปลูกก็คือ มด น่าจะเป็นมด นะคะ ก็ทยอยขนเมล็ดไปหมดนะคะ จะเหลือต้นนี้ไว้ ได้หลุมเดียวนะ อยู่ประมาณ 3-4 เมล็ด แต่เวลาเขาโตมาก็โอเคเลยนะ 3-4 เมล็ดก็ได้รับประทานอยู่ ปลูกรวมๆกันไปก็ได้กินไปเรื่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น คะน้า ที่โบปลูกไว้ในวงล้อนะคะ ส่วนมากก็จะปลูกไว้ในวงล้อเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าถึงเวลาที่เราจะรับประทานเราก็สามารถเก็บได้ง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันง่ายต่อการกำจัดวัชพืชนะคะ เพราะบางทีเราไม่ต้องไป ต้องทะเลาะกับวัชพืชนะคะ ตัวนี้ มีการ กำจัดขอบเขตได้ดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ จะปลอดภัยกว่าการปลูกลงดินนะคะ เพราะมันจะมี สัตว์เลี้ยงอีกนะคะ หมูหมากาไก่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยไก่ป่านะคะ ก็จะเข้ามาเขี่ยของเราได้ง่ายนะ ถ้าปลูกแบบ ไม่มีอาณาเขตหรือว่าปลูกในดินทั่วไปนะเขาก็จะมาเขี่ย หาอาหารกินอะทำให้ผักที่เราปลูกได้รับความเสียหายได้นะคะ นี่ก็ปลูกรวมๆกันไว้นะคะ ตรงไหนว่างก็ใส่ผักรวมกันไป อย่างน้อยๆก็เวลามีโรคหรือว่าเกิดการระบาดของแมลงมันก็จะไม่หมดซะทีเดียวนะคะ เพราะว่ายังมีผักตัวอื่นเหลือไว้เราได้รับประทานบ้างนะคะ เน้นเลยนะคะ เป็นเน้นการปลูกผักปลอดสารแล้วก็ปลูกแบบ ผสมผสานกันไปนะคะ ก็จะได้กินหลายๆผักนะคะ ช่วงแรกที่โบลงไว้เนี่ยตัวคะน้าเนี่ยค่ะปัญหาเยอะมากเลยอะตัวแมลงนะคะแมลงตั๊กแตนจะมีการกินจน ไม่เหลือใบเลยนะจะไม่เหลือใบเลยค่ะ ก็จะเหลือแค่ก้านตรงนี้แล้วก็ หลายรอบแล้วนะคะโบก็เลย เปลี่ยนใหม่นะก็คือปลูกแล้วก็จะปลูกตัวอื่นไว้ข้างๆนะคะ เหมือนวงล้อนี้ก็ลงคะน้าล้วนๆนะคะแต่ว่าข้างๆก็ยังมีผักตัวอื่นนะคะที่เป็นตัวแอบ อยู่นะคะ นี่ก็เป็นผักกาดขาวค่ะ ตั้งต้นเริ่มจะทานได้แล้วนะคะ นี่ก็จะมีลักษณะแมลงนะคะ มากินอยู่บ้างนะ เป็นการปลูกสารแบบ1,000,000%เลยค่ะ ดูนี้นะคะ ก็จะมีแมลงเข้ามากิน อยู่เรื่อยๆนะ ก็เหลือจากแมลงเราก็ได้รับประทานบ้างนะคะ เอาแบบปลอดสารไว้นะ แบ่งปันกันไปยิ่งแมลงเยอะก็น่าจะปลอดสาร ได้ดีอยู่นะคะ ถ้าคือตามความเชื่อแล้วก็คือดูจากสภาพผักนะ เพราะถ้ามันจะสวยมากที่แมลงไม่กล้าแตะมันก็คงจะไม่ใช่แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็คือโอเค ถ้าเหลือจากแมลงก็เดี๋ยวเราค่อยนำไปรับประทานกันนะคะ ก็ไม่ได้เสียหายเยอะมากนะ เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้สวยนะคะ ต้นหนึ่งก็อาจจะไม่ได้สวยเลยนะคะ เหมือนต้นนี้เนี่ยเขาก็เริ่มจะมีทยอยกินใบอันนี้ไปนะคะ นิดหน่อยค่ะ ถ้าเราจะเก็บไปกินแล้วก็ยังมีส่วนอื่นที่เรากินได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีบ้างนะคะที่หนอนหรือว่าแมลงเนี่ยเขาก็กินไปนะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะ ยังพอได้รับประทานอยู่ค่ะ ก็จะเป็นวงล้อยางนะคะ รถยนต์ที่โบเอามาเป็นตัวที่เอาไว้ปลูกนะคะ ปลูกไม่เยอะแต่ก็จะได้กินอยู่ตลอดเวลานะคะ แตงกวานี่ก็เริ่มออกดอกออกลูกนะคะ ต้นเดียวนะคะ แต่ว่าก็ให้ผล พอกิน ก็ถือว่าพอกินในแต่ละมื้อในแต่ละวันนะคะ ก็ไม่ต้องออกไปซื้อนะคะ อยู่ในบ้านก็ปลูกผักเอาไว้กินนะคะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ นี่ก็เป็นใบยี่หร่าสวยๆนะคะ ดูใบเขาใหญ่โตมากเลยนะ ตัวนี้ช่วงแรกนะคะ ถ้าใครที่ปลูกแล้วพบเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายๆคนแหละนะที่ปลูกแล้วจะมีลักษณะของใบยี่หร่าน่ะจะเป็นใบ จิกงอแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือของโบตอนแรกปลูกทั้งหมดก็เกือบเป็นนะ มันระบาดเลย หลังๆโบก็ใช้ น้ำนะคะ ที่มันเป็นน้ำหัวหอมนะคะนำมาฉีด ทุกๆเย็นนะคะ ก็อาการมันก็ดีขึ้นนะ มันจะมีบ้างแต่ไม่เยอะนะคะ หลังๆมานี่ตัวอื่นๆก็จะ ยอดเขาก็จะโอเคขึ้นนะคะ นี่แตงกวา ก็ถ้าไม่ลงดินก็ขึ้นเถานะคะ แต่นี่ก็ มาตามต้นไม้อื่นแล้วนะคะ นี่ค่ะก็ ในช่วงที่เราใช้ตัวน้ำหัวหอมนะคะ ฉีดลงไปนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 3-4 อาทิตย์นะคะ มันก็จะเข้าสู่ระบบเดิม เพราะว่าตรงที่มันมีลักษณะการหยิกหรือว่าตัวที่มีแมลงกินนะคะ มันก็จะค่อยๆทยอยหายไปนะคะ แล้วก็จะได้ใบที่สวยๆแบบนี้นะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับแกงเคี่ยวพริกนะคะ หรือว่าแกงที่มีรสชาติเผ็ดๆนะคะ แล้วก็จะได้ความหอมของใบยี่หร่าได้ดีมากเลยนะคะ หลายต้นหลายกอนะคะ ปลูกไว้เหลือกินก็จำหน่ายได้นะ เป็นผักปลอดสารที่ใครๆก็ชอบกันนะคะ แตงกวาลูกโตๆนะคะ นำไปประกอบอาหารได้หลายเมนู แล้วก็ยังเป็นผักเคียงได้ดีอีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เด็กๆจะชอบมากนะทานแบบเป็นผักสดจะกินได้เลยนะ เพราะว่าที่บ้านโบเนี่ยเด็กจะทานผักเก่งทุกคนนะ แม่ก็เลยต้องขยันปลูกนะคะ เน้นด้วยนะเน้นปลอดสาร ไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะ ปุ๋ยก็มีบ้างนะ จะใช้เพียงสูตร 15 ที่เหลือก็จะเป็นพวกปุ๋ยเคมี สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เบนนะคะ วันนี้โบก็พามาชมไม้นะ เป็นพวกผักที่โบปลูกไว้ทานเนาะ วันนี้ฝนมันไม่ตกค่ะ ก็เลยได้เอาบรรยากาศแบบนี้มา ฝากกันนะคะ จริงๆแล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อยู่ในช่วงของการเก็บตัวนะ ข้างนอกก็เริ่มทยอยกัน มากแล้วนะคะสำหรับโรคต่างๆนะคะ ผักกาดขาวค่ะ นี่ก็จะเป็นรุ่นที่2แล้วนะคะ เพราะรุ่นแรกเนี่ยโบก็ปลูกไปหลายรุ่นแล้วนะคะ เก็บกินไปก็จะเวียนปลูกรอบใหม่มานะคะ เหมือนสัญญาณจะขาดไปนะ แต่ว่าโบก็ยังเห็นว่ามันเดินอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะหลุดไปหรือเปล่านะคะ นี่ก็เป็นช่วงเย็นๆแล้วนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าจะใช้พวกน้ำหมักไล่แมลงก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ เพราะไม่มีฝนแล้วก็คือไม่มีลมไม่มีฝนตกแล้วก็จะเป็นช่วงเย็นนะคะ ก็สามารถนำมาฉีดพ่นได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันแมลงที่จะออกมา กัดกินนะคะ ไม้ของเราในตอนเวลากลางคืนนะคะ ช่วงแรกๆพวกนี้จะเป็นหมดเลยนะคะ คะน้าเนี่ยตัวอันตรายมากเลยสำหรับแมลง หลังๆมาก็จะมีบ้างนะคะ นี่แมลงที่มันจะกินผักกาดนะคะ ซึ่งตัวนี้โบก็จะปลูกใส่กระถางไว้ แต่ตัวผักกาดเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาโตไวนะ แล้วก็เราสามารถที่แบบปลูกได้หลายๆครั้ง เพราะมันโตเร็วมากนะ แป๊บๆได้กินอ่ะ เดือนหนึ่งได้กิน จริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดจะเอาให้ต้นเขาสวย 100% นะ เพราะว่าเราปลูกไว้ทานเองอะเนาะ เอา ถ้าเหมือนแบบเราปลูกขายอะไรอย่างนี้เราต้องดูลักษณะต้นด้วยนะคะ ต้นก็ต้องโตเต็มที่แล้วก็คือ มัน ใบเบยก็ มันไม่น่าเกลียดเกินไปเนาะ มันถึงจะขายได้ราคา แต่เราก็ปลูกไว้กิน ในช่วงที่ อยู่กับบ้านกับสวนนะคะ ก็ช่วยได้เยอะนะคะ มันจะมีอีกหลายตัวนะคะ ที่โบปลูกไว้ แต่ว่าหลังๆมาก็จะมีแมลงรบกวนเยอะเหมือนกัน ก็เลยจะต้องมาเลือกปลูกมัน เสี่ยงต่อแมลงน้อยหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะ จะเป็นรสแรกที่โบปลูกไว้นะ พวกคะน้า มันจะมีแมลงกิน มันก็ ใกล้เคียงกันนิดเดียวตรงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่โบปลูกไว้ อันนั้นโบฉีดพวกน้ำหอมนะ น้ำหัวหอมอะตัวไล่แมลงไว้ แต่ตัวนี้ก็คือ ไม่ได้ฉีดนะ ดูเห็นไหม มันจะมี หนอนมากินเยอะมากนะคะ นี่ตัวจะขาดเลย แล้วก็จะเยอะมาก มีทุก หนอนตัวเล็กๆอ่ะ จะอยู่ใต้ใบเต็มหมดเลย แล้วเนี่ยคือถ้าเราไม่ใช้ น้ำหมักหรือว่าอะไรฉีดไว้นะ เอาให้เป็นพรุ่งนี้ก็ได้มาดูนะ มันจะไม่เหลืออะไรใบพวกนี้ มันจะเหลือแค่ก้านอ่ะ มันร้ายมากเลย นะมันบุกมันกินเยอะมากแล้ว เพราะในทุกต้นทุกใบมันจะมีจริงๆแล้วโบไม่ชอบเลยนะหนอนนะไม่ชอบ ไม่ค่อยถูกโฉลกกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอเรามาปลูกผักเนี่ยก็คือ ต้องมาเจอมันนะคะ เหมือนอันนี้โบแยกมา ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเราก็จะใช้พวกน้ำหมัก นะคะ ในการฉีดพ่นกันไว้นะคะ นี่ก็ผักบุ้งนะคะ จะปลูกไว้ในวงล้อเหมือนกัน เน้นก็ใช้กินร่วมกับ สัตว์หรือแมลงนะคะ อย่างน้อยก็เรารู้สึกปลอดภัยค่ะ นี่ก็เป็นไม้ตัวหนึ่งนะที่หลายคนก็บอกว่ามันเป็นกลิ่นฉุนนะ แต่โบชอบกลิ่นเขานะ คือเป็นไม้ที่ แน่น ของการงอกนะคะ เปอร์เซ็นต์ของซื้อมาได้ดีมากเลยนะหนึ่งถุงที่โบซื้อมา แน่นขนาดเนี้ย นี่คือตัวที่โบเพาะไว้ ยังไม่ได้เอาไปขยายพันธุ์หรือลงกระถางอื่นนะแน่นสักขนาดนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะหาที่ปลูก ได้เยอะหรือเปล่านะ แน่นพึบไปเลย ต้นเล็กๆ เยอะมาก ตอนแรกที่โบเพาะเนี่ยก็คิดว่ามันจะ งอกไม่เยอะก็คิดว่าหนึ่งถุงมันจะเหมือนตัวอื่นที่โบเพาะไว้ แต่ปรากฏว่าเวลามันขึ้นมาเนี่ย มันเยอะมากทีเดียว บางทีก็อาจจะไม่ได้แยกปลูกเป็นกระถางอื่นนะ ก็คงจะปล่อยไว้ในวงล้อแบบนี้ ถึงเวลาจะกินก็มาเก็บเอานะ เพราะว่าโอ้โหดู มันแน่นจนเหมือนจะถอนต้นไม่ได้แล้วนะ ก็ปล่อยให้เขาตัวในนี้ถึงเวลาก็ค่อยมา ตัดเอาไปทานนะคะ นี่เต็มทุกวงล้อนะคะ เป็นวงล้อแปลงผัก ปลูกลงดินก็จะลำบากนะคะ มันจะมีสัตว์มารบกวนนะ มันจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ต้องใช้น้ำหมักนะ เอาน้ำหมักฉีดไล่แมลงสักหน่อย หนอนเริ่มเยอะแล้วนะ ถ้ามันมีแบบ เยอะไม่มากอ่ะกินนิดหน่อยจะไม่โบจะไม่ใช้นะคะ แต่นี้ ดูมันเยอะมาก มันมีทุกต้นทุกใบ ถ้าปล่อยไว้ก็เราคงจะไม่ได้กินนะคะ ถ้าปล่อยไว้ มื้อนี้ก็ได้กินแล้วผักกาด เก็บผักกาดไปทำซุกี้กันวันนี้ อันนี้ก็ตัวที่ฉีดน้ำหมักไว้นะคะ น้ำหัวหอมเนี่ยก็โอเคอยู่นะใบก็สวยไม่มีแมลงรบกวนนะคะ ตัวน้ำหมักก็คือเป็นตัว น้ำหัวหอมนะคะ ที่เราทำ เองโดยไม่มีสารเคมีอื่นๆปน 100% นะคะ ใช้ได้ แต่ว่าในระยะการใช้ของเขาก็คือ ทำเสร็จก็ต้องใช้เลยค่ะ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นไอตัวที่มันเป็น เขาเรียกอะไรอะความแสบความร้อนของหัวหอมมันจะจางไปนะ มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการไล่แมลงลดลงนะคะ เราสามารถ ทำแล้วก็มาฉีดได้เลยนะคะ เน้นฉีดตอนเย็นหรือตอนค่ำๆนะคะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ แมลงเขาออกมาหากิน แล้วก็เป็นช่วงที่แมลงจะมา กัดกินพืชผักของเราได้ง่ายค่ะ นี่ค่ะได้ลูกโตๆสวยๆเลยนะ ปลูกสัก10ต้นนะรอด1ต้นก็ได้กินแล้วค่ะ ต้นนี้ตั้งก็ได้หลายลูกแล้วนะ นี่จะเป็นรอบที่2แล้วนะคะ รอบแรกก็ลูก2ลูกก็ได้ทานแล้วค่ะ อย่างน้อยๆก็มีผักสดรับประทานแล้วนะคะ มันก็จะมีต้นใหญ่ๆนะคะ พวกนั้นก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นยี่หร่าที่โบปลูกไว้ เพราะปกติก็จะปลูกไว้เยอะอยู่นะคะ พวกยี่หร่าพริกสดนะคะ แต่ว่ามันจะอยู่อีกฝั่งแล้วก็เราไม่ได้ทำเป็นอาณาเขตแบบนี้นะคะ บางทีมันอาจจะ มี การรบกวนของ ศัตรูพืชนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวที่โบนำ ขุยมะพร้าวนะคะ มาแช่น้ำไว้นะ ถึงเวลาที่โบใช้โบก็จะเอามา ใช้นะคะ นี่ แช่ทิ้งไว้เลยนะคะ พร้อมใช้เมื่อไหร่เราก็สามารถนำมาใช้ได้เลย มันจะเยอะอยู่นะคะ ซึ่งโบจะใช้ในการ ส่วนมากจะใช้ในการเพาะนะคะ หรือว่าอนุบาลพวกต้นกล้าต้นไม้นะคะ เพราะเวลามันเป็นดินปลูกแล้วนะ ก็จะมีส่วนผสมตัวอื่นนะคะ แต่ตัวนี้คือเหมาะนะคะ ถ้าเราจะใช้เป็นส่วนผสม ของการเพาะกล้าต่างๆนะ เพราะว่ามันช่วยเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือ เราต้องนำมาแช่น้ำนะคะ เพื่อเอาสารแผ่นดินในตัวขุยมะพร้าวนี่ออกนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะทำให้ ต้นไม้ของเราที่เราปลูกเกิดความเสียหายได้นะคะ อันตรายอยู่นะคะ ตัวนี้เพราะว่า มันสามารถทำให้ต้นไม้เราตายได้เลย บางทีเราหาสาเหตุไม่เจอนะคะ ว่าเกิดขึ้นจากอะไร แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สำคัญเลยนะคะ พวกขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับนะคะ ก่อนใช้ก็ต้อง ผ่านกรรมวิธีนะคะ เอาสารออกด้วยนะคะ ไม่งั้นแล้วต้นไม้ก็จะเสียหายหนักเข้าไปอีกนะคะ นี่ก็จะเป็นวงล้อต้นไม้นะคะ ที่โบ ใส่ กระถางไว้ พวกนี้จะเป็นพวกไม้หัวทั้งหมดนะคะ ที่เริ่มเพาะแล้วก็จะมาเอามาใส่ไว้นะคะ บางต้นก็จะเริ่มงอกแล้วนะคะ เป็นพวกบอน พวกคล้านะคะ แล้วก็เป็นไม้หัวทั่วๆไปนะคะ นี่วงล้อนี้ก็จะเต็มไปด้วยคล้านะคะ ทั้งหมดละค่ะ คล้าสวยๆนะคะ ย้ายมาจากอีกฝั่ง เพราะว่ามันจะโดนแดดเยอะนะคะโบก็เลยมาลงเป็น วงล้อใส่น้ำนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เอามาอนุบาลนะคะ ไหนที่โตแล้วก็จะเอาไป ตั้งโชว์หรือว่าเอาไป จำหน่ายได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้โบในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะพี่เบนนะคะ ขอบคุณนะคะน้องจันวรรัตน์นะคะ ก็เดี๋ยว โบจะลงไลฟ์ไว้แค่นี้นะคะ เพราะช่วงเย็นเดี๋ยวมีงานที่จะต้องไปทำอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไลฟ์หน้านะคะ จะพาไปชมไม้สวยๆอีกฝั่งนึงนะ เดี๋ยวจะพาขึ้นเขานะ ไปดูไม้อีกตัวหนึ่งที่โบปลูกไว้นะ เป็นไม้เศรษฐกิจนะคะ ดูว่าถ้ารอบนี้ไม่ไหวก็ จะไม่ทำแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวไลฟ์นี้โบจะลงไลฟ์ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับไปเก็บผักทำกับข้าวกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ